สวัสดีช่วงเย็นครับทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Mefong Channel นะครับผม วันนี้จะมาพูดคุยในประเด็นเรื่องของ Facebook สามารถลบเพื่อนเองได้หรือไม่ ทำไมบางคนเนี่ยนะฮะไปย้อนดูเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้ติดต่อกันนานเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นไปทะเลาะกันว่าเฮ้ยมึงลบเพื่อนกูทำไมวะอะไรเงี้ยนะใช่ไหมครับ คือผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับผมระบบใน Facebook เนี่ยนะฮะไม่ได้มีการลบเพื่อนเองแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าการที่อยู่ดีๆเนี่ยเพื่อนของเราเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าสาเหตุคือเขาจะลบเพื่อนจากเรานะครับ แต่บังเอิญว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยนะฮะในเมื่อก่อนนี้นะครับผมทางระบบ Facebook เนี่ยมันจะมีบั๊กอยู่ตัวหนึ่งเวลาที่เราทำการ ไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัว หรือว่าตั้งค่าความเป็นสาธารณะในการโพสต์หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับผมจะทำให้บุคคลบางประเภทเนี่ยนะครับผมหรือว่าบุคคลเพื่อนของเราเนี่ยในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันถูกลบออก เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าทำไมอยู่ดีเพื่อนของเราเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับผมซึ่งสาเหตุตรงนี้นะฮะเราไม่เชื่อท่านผู้ชมลองไปดูในหลาย ๆ คนที่แบบเก่าๆนานๆไม่ได้ติดต่อดูได้นะครับผมว่าเขาเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราจริง ๆ นะครับผมจริงๆเขาก็ไม่ได้ลบเรานะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกันในประเด็นนี้นะครับผมโอเค ก็มีสาระมาฝากแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะจัดเต็มให้ในรูปแบบที่สมบูรณ์พร้อมกว่านี้นะครับผมเพียงแค่ท่านผู้ชมกดติดตามไว้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารเนื้อหาสาระดีๆให้รับชมรับฟังอีกนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละบ๊ายบาย